สอนดีกว่าว่า
มื้อนี้ได้ออกมาสวนน้าไทยอีกแล้วมาเบิ่งเพิ่นเก็บผักบุ้งเก็บเกือบแล้วแปลงเกือบสิเบิดแล้วล่ะ มาซาโพดค่ะผักบุ้งเพิ่นกำลังงามเลย เบิ่งในพี่น้องโอ้ยผักบุ้งกำลังอ่อนดีค่ะ เพิ่นสิปลูกไว้นี่หลายแปลงอยู่ เพิ่นปลูกหลายรุ่นค่ะ
เขาอันเล่นคลิปนี่เขาเราก็ได้
นี่แหละกำลังงามเลยค่ะ
เราเล่นคลิปนี่เราก็ได้เงินเด้
เก็บไปแล้วเครื่องแปลงละมาบ่ทันเพิ่น
อืม
อืมไปเบิ่งเพิ่นเก็บทางนั้นค่ะ ช่วงเช้าแดดก็สิอ่อนๆมื้อนี้เห็นแดดแล้วค่ะ
เออเขาก็ได้แบบนี้
เพราะว่าทุกมื้อสิบ่มีแดด
อืม
ได้จักถุงแล้วนะไทย ได้จักถุงแล้ว
อันอยู่นี่ได้สองเขาก็ได้สองถุงนั่นล่ะคือ
อยู่นี่ได้สองถุงเพิ่นว่า โอ้ยเก็บหลายมื้อแล้วตัวจนสิแล้วแปลงละ
เออ
เมื่อวานนี่ก็เก็บบ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บเลยบ่ได้ออกมา
เออเก็บซุมื้อ
เอานะไทยเก็บตากแดดไว้จั่งซี้บ่เป็นหยังบ่
บ่บ่เป็นหยังแดดมันบ่ทันได้แดดบ่ทันได้สวย
แดดบ่ทันบ่แดดบ่ทันแห้งค่ะแดดประมาณโมงกว่าๆ
อืมแดดบ่ทันแห้ง เก็บแล้วพอดีพุ่นล่ะมันสิได้มัด
คืองามคักแท้ผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งรุ่นน้อยที่เพิ่นปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นค่ะ
แม่นปลูกเป็นรุ่นถ้าเฮ็ดรุ่นเดียวกันมันก็เฮ็ดบ่ทัน
อืม
เพราะว่ามันใหญ่เร็ว
มันใหญ่เร็วผักบุ้งนี่ใช้เวลาบ่โดนก็ได้เก็บขายแล้วเนาะ
ฮ้ายตัวนี้ถึงถึงยี่สิบมื้อบ่บุนี่
อืมทั้งทั้งนี้ล่ะนะไทยแปลงอีหยังที่ลงเป็นเม็ดเอ้ยเป็น
อันนั้นบ่ว่านพวกผักกาด
ผักกาด
อันเลยไปหั่นก็จั่งแม่นผักบุ้งอีก
อันเขียวๆกำลังอันนั้นบ่ผักบุ้งอีกบ่นั้น
เออเขียวๆอืมเลยป้างพริกไปนั่นเป็นผักบุ้งอีก
อ๋อ
อันแถวนี้แน่นแม่นผักกาดผักกาดก็ยี่สิบมื้อก็ได้ขาย อันนี้มันฮอกก็ขึ้น
สวนนาไทยเป็นสวนผสมค่ะ ปลูกพืชสวนผสม
ทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่าง
ลงผักได้ทุกอย่าง
สวนเพิ่นก็กว้างกว้างทางนั้นก็สิเป็นข้างบวบ บวบเพิ่นบ่ทันใหญ่อยู่
บ่บ่ทันใหญ่ดอกบ่ทันได้บ่ทันได้เข้าอันอันเพี้ยนเอานะ
อืมบ่ทันได้ไปเพียนเอาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยบ่
ข้าแต่ยากอย่างอื่นอยู่ ข้าแต่ยากแนวอื่น
ทางนี้ก็จะเป็นผักยี่หร่า งามคักเป็นหยังคือบ่ตัดขาย
โอ้ยบ่มีเวลาตัด
บ่มี
เอาแต่แนวอื่น
บ่มีเวลาตัดว่าซั่นพู้นน่ะ
เอาแต่แนวมันสิเสียแนวบ่ทันเสียก็บ่ทันเอานะ
เออ มันอันฟ้าวเอาอันตัวที่ว่ามันสิอันนั้นก่อนสิเฒ่าสิแก่ก่อน
เออมันอันใหญ่ก่อนมันอันนี้ก่อน
มันใหญ่ไวโอ้ยงามหลายผักยี่หร่าแหมแต่ว่าผักยี่หร่าเจ้ามันก็ดีเนาะมันบ่ขึ้นดอก
จะขึ้นแล้วนี่จะขึ้นดอกแล้วว่าถ้าสิเก็บก็ต้องใส่ปุ๋ยให้มื้อหนึ่งสองมื้อก่อน
อืม
ให้มันเป็นสีเขียวก่อน
แต่ว่าพริกนี่บ่งามแล้วเนาะ
พริกนี่ทิ่มโละแล้วพริกโละแล้วแต่ต้องบ่ทันมีเวลาโละทิ่ม
บ่ทันมีเวลาโละ
เอาม้วนนี่ก่อน
มาเบิ่งผักบุ้งเพิ่นเด้อ พู้นน่ะ อุ้ยต้นสูงอยู่ตัวนี้ไทยนะไทย
ต้นสูงตินี่
อืมมันสูงเกินไปอยู่พอ
คัน อันคันสูงกว่านี้เขาก็เขาก็จะตีเลยเด้
บ่
อืมมื้อนี้จังว่าสิถอนให้เบิดมื้อนี้
สูงกว่านี้แม่ค้าก็บ่มักแล้ว
บ่มักแล้ว มื้อนี้จะถอนให้เบิด จังว่าให้เพิ่นมาถอนซอย
จักแปลงอ้อนที่ข้างหลังนั่นบ่
อืม
ที่เห็นอยู่ข้างหลังน่ะ
ทั้งพุ่นละทั้งพุ่นละตัวนี้ถอนตัวนี้แล้วก็ไปถอนทั้งพุ่น
เบิ่ง โอ้เอาเอาวางไว้จั่งซี้ก็ต้องไปล้างอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็เอาไปแพ็ก
ล้าง ไป แม่น ไปล้างแล้วก็จั่งสิได้แพ็กก็เว้าถึงความยากก็ยากเติบอยู่แต่ว่าอาศัยว่าเพิ่นใหญ่เร็วเด้ขายเร็ว
อืม ผักบุ้งตอนนี้ราคาดีบ่นะไทย
ดีดีตอนนี้ราคาดีสุดยอดเลย
ปลูกได้ทันราคาเนาะ
อืมสุดยอดเลย สุดยอดตัวได้ถุงละร้อยอ่ะ
ตอน ถุงละร้อยนี่ถุงละจักโล
ถุงละห้าโลอ่ะ โลละยี่สิบบาทก็ถือว่าสุดยอดเลยเด้ธรรมดาได้แค่ว่าสี่สิบห้าสิบบาท
บ่
อืม
โอ
สี่สิบห้าสิบบาทเขาก็เฮ็ดอยู่ซ้ำนั่นล่ะ
้ แม่นสิถูกแม่นสิแพงก็มีหน้าที่ปลูกขายคือเก่า
เออมีหน้าที่ปลูกขายก็ปลูกลางเทื่อมันก็ถูกบัดเราปลูกมันก็ มันก็ได้ถูกราคาแม่นบ่ล่ะ
เออ
ถูกอันเราบ่ปลูกเราก็ได้เออตามนั้น ก็แล้วแต่
มันก็ราคามันมีขึ้นมีลงทุกช่วง
แม่น ของทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงเราจะว่ากำหนดเอาบ่ได้
ต้องเขาเป็นผู้กำหนด
เขาเป็นผู้กำหนด
อืม
ชีวิตเรา <laughs> เราบ่ได้กำหนดชีวิตเอง
<laughs> เรามีหน้าที่ปลูกขาย
เรามีหน้าที่ปลูกขาย
อืม
บางครั้งได้ถุงละสามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาทก็มี
แม่น
โอ้ยมันก็ถูกคัก
ก็ถือคักก็ต้องเฮ็ดคือเก่า
แต่ว่าไอ้ผักบุ้งนี่เราได้ลงทุนอิหยังหลายบ่เราได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่หยังบ่
บ่บ่ นี่หว่านเทื่อเดียวหว่านปุ๋ยเทื่อเดียว
หว่านปุ๋ยเทื่อเดียว
จั่งว่ายาวขลาดขลาดขึ้นคราวเดียว
แล้วก็ปลูกระยะสั้นพร้อมเนาะยี่สิบ
ระยะสั้นยี่สิบมื้อ
ยี่สิบมื้อก็ได้ขายแล้ว
บ่ถึงยี่สิบก็ปานนั้น
อืม
นี่ความเว้านี่ว่าบ่ถึงยี่สิบเดะนี่
แล้วทีนี้เราต้องได้ฉีดยากันหนอนกันแมลงบ่
บ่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 ได้กันหยังจักอย่าง
บ่ได้กันหยังจักอย่างมันก็เป็นการลงทุนบ่สูงเนาะ
อืมลงทุนบ่สูงแต่ว่าบางครั้งก็ราคามันตายเราก็ได้ตามนั้น
อืม
แต่ราคามันดีเราก็ได้ตามนั้นแล้วแต่
อืม อันเม็ดพันธุ์มันนี่เราซื้อมาเป็นถุงถุงละจักบาท
ถุงละเขาเฮ็ดเป็นถุงละกิโลกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
กิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแต่ว่าเรามาปลูกนี่ได้หลายเนาะ
ได้หลายอยู่ได้ถ้าเราสิอ่านเป็นอ่านเป็น ถุงขายเนี่ยคือเราแพ็กถุงขายถุงละห้าโลนี่แม่นบ่
อืม
เราสิได้ประมาณ อ่ากิโลหนึ่งนี่สิได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ
บ่
ถุง
อันเม็ดพันธุ์กิโลหนึ่งนี่สิมาปลูกผักบุ้งได้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบถุง
แม่น ถ้าบ่งามอีหลีล่ะจั่งสิได้บางประมาณสิบห้า
อืมโอ้ยได้กำ
ถ้ามันงาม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 คือจั่งซี้
ได้กำไรหลายอยู่ตัวนี้
ก็ได้อยู่เดะ
ได้อยู่น่าปลูกเนาะ
ก็ก็เฮ็ดก็เฮ็ดตลอดบ่เคยขาด
อืม ปลูก
ขาดก็ขาดบ่อันนี้
สวนสวนหม้องนี้เฮ็ดอยู่เบิดปีค่ะ
เฮ็ดอยู่เบิดปี
เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอันทางนั้นเด้อ กะหล่ำโอ้ยอีหยังก็ผักกาด
ผักกาดนั่นก็กำลังหว่านกำลังขึ้นเลยไปหั้นก็เป็นผักบุ้ง
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน
อันแต่ตอน อื้อ ถอนตัวนี้แปลงนี้แล้วเราก็พักจักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ถอนแปลงนั้นตึต่อจั่งซี้นะ
หว่านต่ออีกว่าติ
แม่น
มาเบิ่งแปลงนี้ก็สิเป็นผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินบ้านเฮานะ เบิ่งในพี่น้อง เกิดดีดี อีกบ่กี่มื้อก็ได้ขายคือกัน อันนี้มันปลูกง่าย มันใหญ่ไวค่ะ บ่ถึงเดือนก็ได้ขาย แล้วก็บ่ค่อยมีโรคบ่ค่อยมีแมลงมารบกวนนำ ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียว เพิ่นสิปลูกแซมไว้นำต้นพริกเก่าเพิ่น พริกเก่าเนี่ยเพิ่นก็สิรื้อแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นโรคแล้ว นี่เบิ่งแหน่ เป็นตาออนซอนคักค่ะเบิ่งแหน่ อุ้ยงาม ผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินบ้านเฮา ขายดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งผักบุ้งรุ่นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของเพิ่นที่เพิ่นปลูกสำรองกันไว้ อันนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งอีกแปลงหนึ่งที่เพิ่นปลูกต่อกันไว้ ปลูกขายรุ่นต่อรุ่นเลยค่ะ ทั้งนั้นเก็บแล้วก็อีกบ่กี่มื้อก็ได้เก็บทั้งนี้แล้วก็สิบ่ทันงาม ปลูกได้จักมื้อบุนี่ นี่ล่ะค่ะ คนขยันน้าไทยเราเป็นคนขยัน เราปลูกผักสวนครัวปลูกพืชผัก อ่าหมุนเวียนเป็นเป็นสวนผสมอยู่นี่ล่ะค่ะ เราเฮ็ดสวนได้อยู่เบิดปีค่ะ เก็บขายได้ทุกมื้อค่ะ อยู่ในสวนเพิ่นก็สิมีบวบ มีกระเจี๊ยบ แล้วก็ที่เป็นเพิ่นปลูกอยู่ประจำนี่ก็คือผักบุ้งค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นมะเขือที่พาไปเบิ่งแล้วเนาะ คนขยันได้เงินทุกมื้อค่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวเฮ็ดสวนคนเดียว โดนๆเพิ่นก็สิมีหมู่มาซอยจั่งซี้ล่ะค่ะ บางมื้อเพิ่นก็มันก็ได้เก็บหลายผักบุ้งมื้อนี้เพิ่นก็เลยเอิ้นหมู่มาซอยข้อยก็สิไปซอยเพิ่นเก็บก่อนบาดนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ